เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นั่งรถกลับนั่งรถกลับ
เขา
โอ้ประสบการณ์ครั้งแรกที่ ได้มา ไหว้พระขอพรหลวงพ่อ
พี่ เปิดนี้ผมทีพี่เปิดตัวนี้
ได้เลยได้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 
เดี๋ยวพี่มองว่านานี่คือกุฏิเจ้าวาดเก่าอันนี้กุฏิเจ้าวาดใหม่
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อขอบคุณมากๆสำหรับ ที่ให้ข้อมูล เรื่องของ สถานที่ ใน
นี่องค์ที่เจอกันผมเจอเนี่ย
พระโสธร อ๋อ
หลวงปู่เจียมแล้วมาพี่นี่องค์ที่สามแล้ว
ครับผม อืม
ที่นี่เจ้าวาดไปหมด5-6 องค์แล้ว
ครับผมครับผม โอ้
คนที่หกนี่หลวงปู่เก๋
อ่ะ เรียกว่า ได้ความรู้ ในเรื่องของ
จะเข้าจริงกันไหม
เอาละครับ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 ไป
เนี่ยเข้านะ พอชุดรองเจ้าว่าจะไปนั่งให้นี่ไงถวายสังฆทานอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า โอ้ผู้คนมา ไหว้ หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อ
ครับที่นี่แหละพี่
ก่อนปีใหม่เยอะเลยเนาะ
เพราะที่นี่เขาชุมนุมเทวดา
เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับก็ ประสบการณ์ครั้งแรกที่ ได้มาไหว้ หลวงพ่อกับ
เราไปเลยทีหลังไงไม่ได้ทีหลังมามันเข้า
เอ่
เนี่ยเจ้าวาดองค์ใหม่นี่ไง
อ ครับผมครับผมอ๋อ โอ้500 กว่าล้านนะ
โอ้ย
600 กว่าล้านนะ
ครับ
ในการ บูรณะ
ครับเปล่งกระเบื้องอย่างเดียวเนี่ยการช่อฟ้าใบละกาทำไมพอต้นโพต้นไทรมันขึ้นแล้วมันงัด
ครับผม
กระเบื้องเดียว เพราะว่าปี69เนี่ยในหลวงร.10จะเสด็จด้วย
ครับผม
มาเปิดโบสถ์
อ๋อพ่อโบสถ
ปี แล้วเปิด
ในช่วงบูรณะนะครับ
ตอนปี ครับปีแล้วเปิดตอนปี38
อ่า เรียกว่าได้ข้อมูลจากพี่ที่เรียกว่าบริการพวกเรา
ครับ
อ่า
พี่เดินหน้านิดนึง
ได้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 
หน้านิดนึง
เปิดประตูก่อน เชิญเลยเชิญเลย โอ้ โอ้พี่ก็คือเกิดที่นี่เป็นคนพื้นที่เลยล่ะ
ครับ
ใช่ไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ครับ
ของที่นี่ เรียกว่า ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลที่ บอกกล่าวเล่าขานให้พวกเราได้รับทราบความเป็นประวัติได้รับทราบ
นี่แล้วเอาไปแจกใครกันเยอะแยะขนาดนี้
อันนี้ขาวๆนี่คืออะไรครับพี่ อ่ะไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
ครับ
นะใบเหมือนใบเสมาซ้ายมือเนี่ยขาวๆเนี่ย
ไอ้เนี่ย แหวนขอถุงพี่ใบเด้ จะให้ใบพี่ขึ้นน่ะ
เดี๋ยวเราจะบริจาคเราบริจาคไข่ขาว อ่ะโอเค
พี่ขึ้นเลย
ไอ
พี่จะให้กี่ฟองพี่ก็ใส่เอา
อันนี้ที่เห็น
ขอผมเอาไปเป็นโรงพยาบาลของหลวงพ่ออยู่นี่
เป็นขาวๆนี่คืออะไรฮะกำแพงอะไรคล้ายๆซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือที่เห็นเป็นใบๆเนี่ยคล้ายๆกับใบเสมาเนี่ยซ้ายมือ
เนี่ย เนี่ยพี่ตรงเนี้ยไหนพี่
เนี่ย
ไอ้นี่มันไอ้นี่สวนหย่อม
อ๋อเหรออ๋อ
สวนหย่อมที่มาวิ่งออกกำลังกายหาเงินในสร้างโรงพยาบาลไง
อ๋อ อ๋อ
มาวิ่งอันนี้
อ่า
คนรักสุขภาพไง
โอเคครับโอเคโอ
นำทีมโดยผู้ว่า
้ ถ้าเดินก็คงจะเหนื่อยพอสมควรเดินไกลพอสมควรอ่ะขอบคุณคุณพี่มากๆขอบคุณคุณพี่มากๆครับผม
พี่เปิดรถแต่ผมไม่ช่วยใครเก็บ
ได้ได้ได้